เจออะไรอีกแล้ว
สว่างไหม
สว่าง
กลัวกลัวหน้าฉันไม่ใสไงหน้าไม่ใสจบเลย
ว่าง
สะดุ้ง
สะดุ้งด้วย
สะดุ้งดิ
ใครเดินนะเพราะว่าสะพาน
ถ้าเวลาเดินใครที่กลัวความสูงนะ
ใครที่กลัวความสูงก็
อย่ามองอย่ามองต่ำ
ก็ลงไปว่ายน้ำข้างล่างแทนก็จะได้ไม่สูงอ่ะ
เดินด้วยความระมัดระวังแล้วกันนะคะค่อยๆเดินเป็นแถวดีกว่าเพราะว่าตรงล็อกกลางเขามีไม้ไว้
อ๋อใช่ตรงกลางเขาเป็นไม้คานไว้ไงอะไร
ขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปแป๊บนึงได้ไหม
ได้
นี่ เริ่มได้แล้วเว้ย
ปะ
ยิ้มหวานจ้า
เห็นแล้วนี่ไง แต่กาดเราอย่าตกนะ เอานี่ก็ตั้งกาดตลอดเวลา
พูดถึงกาดตกกูติดกูกาดตกแล้ว
อ้าว เอาสุกี้แห้งหนึ่งผัดไทยหนึ่งครับทานนี่นะครับ
มาหยุดที่ร้าน ผัดไทย สุกี้ เดี๋ยวตอนนี้รอก่อนนะคะช่วงนี้กำลังพักกลางวันเลย ก็เดี๋ยวกิน ก็เดี๋ยวกิน
ร้าน ดูชื่อก่อน
เจเล็ก confirm
อ๋อ เจ้เล็ก อมยิ้ม
อะไร
อ๋อ ติดตามว่าเป็นยังไง เราไม่ปรุงอะไรใส่มะนาวอย่างเดียว
สุกี้แห้ง
ที่เรามาเจออะไรอีกล่ะ
เจอสุกี้แล้วก็ผัดไทยผัดไทยเส้นเล็กแต่สีแบบนี่ดีเนาะ สีสวยอ่ะ เข้าใจทำ
ใช่ อืม
มันจะรวมกันอยู่นะ ไม่หรอก
อืม ที่สุดยอด นุ่มๆมีความเผ็ดนิดนึงจากซอส อร่อย ซอสผัดไทยเข้มข้นมากเผ็ดนิดๆ
อืม